ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ ร้านก็ยังรกๆกันอยู่นะครับมาดูก็ ว่าทำอะไรนอกวันนี้ เห็นขนมปังแวบๆแวบๆโอ
เมนู้ปังกรอบเมนูปังกรอบ เมนูปังกรอบนะคะ
ขนมปังนะครับ <coughs> เห็นเมื่อกี้นี้ประเดิมไปแล้ว2 กล่อง
ใช่ลูกค้าเห็นอบร้อนๆหอมๆนะคะ ไปแล้วกล่องละ20 บาท
กล่องละ20 บาท โคตรถูกมากๆเลย
กระปุกเบลเริ่มเทิมเบลลาท่า อบใหม่ๆนะคะ
อบใหม่ๆเลยเนาะ
เมนูนี้หน้าร้านนะคะ ใครมาหน้าร้านสามารถแวะอุดหนุนกันได้นะคะ หรือว่าจะสั่ง ซื้อไปพร้อมกับผลิตภัณฑ์
มีเป็นบางวันหรือเปล่า
ก็พยายามจะทำไว้
หรือว่าทำไปเรื่อยๆใหม่ๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พยายามทำไว้หน้าร้านเรื่อยๆนะคะ
ทำใหม่ๆไปเรื่อย
เพราะว่าเราใส่เป็นกระปุกอยู่แล้ว
ๆมันก็เป็นเมนูง่ายๆอยู่เนาะ
ใช่ใช่เอาไว้เหมือนแบบ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะนะคะ แขกที่มาบางทีก็มาเป็นครอบครัวบางทีเด็กถามหาขนม
เอาไว้รองท้อง
ใช่ใช่อันนี้ก็สามารถลองของได้นะคะ จะเป็นปังเนยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้มันมี หลายๆสูตรออกมานะคะ เดี๋ยวปังกระเทียม ปังเนยหนึบแบบนี้เนาะคุณกิ
อันนี้เนยอะไรล่ะกรอบ
อันนี้เป็นปัง ไอเนยน้ำตาล
อ๋อ
เป็นปังกรอบเนยน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวตัวเมนูอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้เอาตัวนี้ก่อน
นี่นะครับก็
ให้มีเป็นขนมกรุบกรับ
ร้อนๆเลยนะครับเตาอบร้อนๆเลย
อบสดๆใหม่
อบออกมาแล้วก็ เป็นลักษณะนี้นะครับ
ๆหน้าตาแบบนี้ ลองชิมดูสิคุณเกะ
เอามานี่ดิ ฮะ
เพิ่งออกจากเตา อืม
กรุบมาก ทานกับกาแฟเนาะ
ใช่ ทานกับกาแฟนะคะทานกับเมนูเย็น
วิธีทำก็ไม่ยากครับน้ำตาลทรายขาวครับ ขนมปังครับ
แล้วก็เนย
แล้วก็เนยนะครับเอามาทาทาทาแล้วก็ เอาไปอบ ก็เป็นปังกรอบ
อันนี้ไม่ได้หายไปไหนเด้อ
นะครับ เดี๋ยว ลงคลิปปังกรอบให้ดูก่อน
นะคะ ทำปังกรอบกันนะคะวันนี้
ครับ
ปังกรอบ เนยน้ำตาล เมนูที่ ง่ายๆแต่อร่อย ทานไม่เบื่อนะคะ ทานได้เรื่อยๆ ทานเพลินๆนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มให้มีเมนูเป็น ขนม เบเกอรี่นะคะ ให้มี แจมๆอยู่ที่ด้านหน้าร้านเรานะคะ
โอ้
ใครมาก็จะได้มีขนมทานด้วย
แล้วถ้าคุณนิวไม่อยู่เดี๋ยวให้ใครทำมัน
คุณนิวไม่อยู่ก็ไม่ได้กินนะคะ
<laughs>
ถ้ามันหมดไง
เออมันหมด
ก็จะทำไว้เรื่อยๆไง ไม่ให้หมดเลย
อันนี้มันก็ทำเอาไว้สักประมาณให้ขายหมด3 วันอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่
หรือออเดอร์ล่วงหน้า
ใช่นะคะ กระปุกละ 20 บาท
นี่นะครับ 20 บาทนะครับ
เดี๋ยวนิวทำไซส์20ให้ดู นะคะ กระปุกของเรา
20 บาทใช่ไหมอ้าวลองใส่กระปุกดูเนาะก่อนเดี๋ยวน้องมิวใส่เดี๋ยวเรามาดูร้านใหม่ก่อนนะครับ นี่นั่งก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้แดดร้อน แดดร้อนนะครับวันนี้ แดดร้อนนะครับ ยังไม่ได้ถ่ายรีวิวร้านตัวเองเลยนะครับ เนาะมีแต่ YouTube ท่านอื่นๆมาถ่าย ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยโปรโมทร้านไปในตัว นะครับ นี่นะครับก็ ผลิตภัณฑ์สั่งไปกินที่บ้านได้ หรือจะสั่งกิน นั่งที่ร้านได้นะครับกาแฟสดกาแฟโบราณนะครับอิตาเลียนโซดาหลากหลายเมนู เนาะ เดี๋ยวไปดูน้องนิวกำลังเอาใส่กระปุกใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ นี่นะครับหลุบๆแบบนี้เลย
ชิ้นนี้ใหญ่
กรอบกรุบๆไปนะครับ
ไม่ลงไม่ลง ไม่ยอมลง
กี่ชิ้นเหรอหรือว่าเต็มกล่อง
15เต็มๆเลยนะคะก็ประมาณ 15กล่องพอดีเต็มกล่อง
นึกว่านับชิ้นด้วย อ๋อ นี่นะครับก็ได้ขนมปังกรอบน่าอร่อยอร่อยแล้วนะครับ
ใช่ หน้าตาอบออกมาจะประมาณนี้นะคะกระปุกละ20 บาท
ปกติก็ต้องให้มันเย็นก่อนแพ็ค
ใช่อันนี้เย็นแล้วอันนี้เริ่มเย็นแต่ยังเป็นไออยู่นะเนี่ย จะประมาณนี้นะคะเราใส่กระปุกให้ดูน่ารักนะคะจะตั้งไว้ที่ด้านหน้าร้านกาแฟนี่เลย
โอ้ ปลูกใหญ่มากๆเลย20 บาทไม่รู้ว่าได้กำไรหรือยังไงเนาะ
ใช่ เป็นไซส์แบบนี้ เนาะ
เอาช่วงโปรโมชั่นไปปกติเขาขายกัน59นะ
โอ้ยไม่ถึงปังกรอบนะคะปังกระเทียม
ถึง เยิ้มๆแบบนี้เนาะ ถึงนะ ถ้าเข้าในปั๊มยิ่งแพงนะอันนี้นะ ก็ให้ได้ทานกันทุกคนเนาะ เป็นช่วงโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่ช่วงนี้ ไม่ใช่เปิดร้านใหม่ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะปรับปรุงร้านใหม่ <laughs> ปรับปรุงร้านใหม่นะครับ ขนมปังกรอบๆสั่งได้นะครับใกล้ถึงหน้าหนาวแล้ว ช่วงนี้ก็บรรยากาศได้นะครับเพราะว่า ฝนตกแล้วมันมีหมอก ขึ้นเนาะตอนเช้าๆเนาะ มีหมอกนี้ประมาณสัก 3-4 ทุ่มก็หมอกเยอะแล้วนะครับ นี่นะครับปังกรอบ โอ้ น่าทานมากเลย
มือล้างสะอาดแล้วนะคะที่ไม่ได้ใส่ถุงมือเพราะว่าล้างสะอาดแล้วนะคะ
เราก็ทำกันแบบสดๆใหม่ๆนะครับครัวเบา ใหม่ๆเด้อนี่เนาะ
สนใจสั่งซื้อส่งพร้อม อาหารของเราก็ส่งนะคะ
มันเป็นโปรกับกาแฟกกอกด้วยได้ไหมนี่ส่งไปได้ไหมนี่ ซื้อครบ กี่กล่อง 5กล่อง
มีแถมคุกกี้อยู่แล้ว
เอาแถมคุกกี้ใช่ไหม ต่อไปถ้าทุกคุกกี้หมดก็สามารถแถมนี่ได้อยู่เนาะ
ที่หมดก็ยังแถมเป็นคุกกี้
ครับผมนี่น้องนิวกำลังทำอยู่นะครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้อาจจะเอาเตาอบนะคะ ออกมาไว้ทำคุกกี้ด้านหน้าด้วยนะคะ ช่วงเราว่างๆจากการ ทำครัวนะคะ หรือว่า ขายน้ำนะคะ เดี๋ยว เมนูเบเกอรี่ยังจะออกมาเรื่อยๆนะคะ ขนมอบแห้งๆนะคะ ที่สามารถตั้งขายได้หลายๆวันหน่อยเนาะ ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ รีบอุดหนุนด้วยนะคะ
ทำกันง่ายๆเลยเนาะ ทำไม่ยากใครเอาไปทำทานก็ได้นะครับ ง่ายๆแต่อร่อยนะครับ
ง่ายๆแต่กินเพลินๆ
กินเพลินๆเลยนะกรุบๆเลยนะพอชิมอีกหน่อยเด้อ พอชิมได้ไหมเนี่ย <coughs> อร่อยนะครับ อร่อย ทานปังกรอบเสร็จแล้วก็เอาไว้นั่งเล่นได้ ชิวๆนะครับชิวๆ ชิวๆกันเนาะ อันนี้หญ้าเทียมนะครับ ลมดีช่วงนี้ลมดี อันนี้เขาเรียกอะไรนะน้องมิวน้องมิวมันติดใส่เนี่ย กระถางดอกไม้เหรอ กระลองกองแกงกระลองกองแกงอยู่นะครับ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ให้ช่องกาแฟกกอกด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ